เมื่อเราใช้เครื่องมือแล้ว
ครับ
เรามีการวัดหรือประเมินผลยังไงอะคะคุณกรณ์
ครับ ครับสำหรับสำหรับเรื่องของการประเมินผลนะครับ เราก็คงจะต้องใช้มันเพื่อวัดไปจนถึง Objective สุดท้าย
ค่ะ
ของการทำแต่ละสิ่งนะครับ หรือว่า Objective สูงสุดนะครับก่อนก็เลยเชื่อในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
โอ เค อาร์ ครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราคงคุ้นเคยกับเรื่องของการใช้ เค พี ไอ ใช่ไหมครับ ซึ่ง เค พี ไอ เนี่ยก็จะใช้วัดว่าเราทำอะไรเมื่อไหร่ครบไหมนะครับ เค พี ไอ เองก็เป็นตัวเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินผลที่ก็ยังเป็นที่นิยมในปัจจุบันอยู่นะครับ แต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย Origin ของเราก็มาทดลองใช้อีกหนึ่งเครื่องมือ ก็คือตัว โอ เค อาร์ ที่ก่อนได้พูดไปแล้วนะครับ ซึ่ง โอ เค อาร์ เนี่ยครับเรามาใช้ร่วมกันนะครับระหว่างการตั้ง Objective แล้วก็เรื่องของ Start with Why ครับเพื่อให้พนักงานแต่ละคนนะครับ นอกจากจะสนใจว่าตัวเองต้องทำงานอะไรแล้วนะครับ ยัง ยกระดับนะครับของการคิดเรื่องของงานที่ตัวเองทำนะครับ ว่านอกจากว่าเราจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมาเริ่มต้นว่าเราทำงานเหล่านั้นทำไมนะครับ พอเรามาทดลองใช้เรื่องของ Objective หรือว่า Start with Why ในการทำงานนะครับ ผลที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรเนี่ยก่อนก่อนมองว่าเราได้ feedback ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของความสุขของลูกค้าในการทำในในการอยู่อาศัยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหน่วยงานที่ทำงานเรื่อง Service นะครับ เราใช้ เค พี ไอ ในการวัดเขาใช่ไหมครับ ข้อหนึ่งของ เค พี ไอ ที่เรามักจะคำนึงถึงเป็นข้อแรกๆก็คือเรื่องว่ามันต้องวัดได้ มันต้องมีตัวเลขหลักฐานมายืนยันนะนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้ง เค พี ไอ ก็ต้องเป็นการตั้งบนพื้นฐานของของตัวเลขของ Data นะครับ ตัว เค พี ไอ ของทีม Service นะครับที่ผ่านมาเราก็จะตั้งว่า หนึ่ง คือคุณต้องไม่มีข้อร้องเรียน สอง คือตัวระดับตัว customer satisfaction ที่มาจากการ survey ต้องเป็นตัวเลขเท่านู้นเท่านี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่พนักงานของเรานำเรื่องเหล่านี้ไปใช้ในการทำงานก็คือว่าเขาก็จะทำงานทุกอย่างเพื่อไม่ให้ถูกร้องเรียน
ค่ะ
แต่ในฐานะ เอช อาร์ โอ ดี นะครับที่เราจะต้องทำเรื่องของกลยุทธ์ขององค์กรด้วยใช่ไหมครับ ที่ Origin นะครับเรามีตัวกลยุทธ์ข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการตอบโจทย์ความยั่งยืนขององค์กรนะครับ เรามองว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์ความยั่งยืนขององค์กรเราได้นะครับ หลักๆนะครับก็จะมี สี่ ด้านนะครับ ด้านที่
ค่ะ
หนึ่ง ก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้า ด้านที่สองนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนา Product นะครับให้ให้ตอบความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตนะครับ ด้านที่สามนะครับก็คือเรื่องของ engagement ของคนนะครับ เรื่องของการพัฒนาคน การสร้างความก้าวหน้าให้คน แล้วก็การสร้าง engagement ของคนที่อยู่ในองค์กร แล้วก็เรื่องที่ สี่ ก็คือเรื่องของ service นะครับ ก่อนพูดถึงเรื่อง service เนี่ยก็พอเรามีกลยุทธ์เรื่องของ service ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปดูว่า เอ๊ะ แล้วทำยังไงนะครับ เรื่องของ service เนี่ยเราจะวางกลยุทธ์ยังไง เราจะประเมินมันยังไงใช่ไหมพอย้อนกลับไปถึงเรื่องของการตั้ง เค พี ไอ ในอดีตนะครับ พอเราลงไปดูที่detail แล้วเนี่ยเราเราเราได้ข้อมูลว่าข้อร้องเรียนน้อย แต่ทุกครั้งที่เราไป เจอข้อร้องเรียนแต่ละข้อเนี่ยมันกลายเป็นข้อร้องเรียนที่เป็นเรื่องใหญ่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าที่ผ่านมานะครับพนักงานเขาก็จะทำงานบนความเชื่อที่ว่าทำอย่างไรไม่ให้ถูกลูกค้าร้องเรียนนะครับ สิ่งที่บางคนอาจจะลดการพบเจอกับลูกค้าเพื่อให้โอกาสในการถูกร้องเรียนน้อยลง
ค่ะ
หรือบางคนเลือกใช้วิธีการว่าท่อง process หรือว่าข้อกำหนดอะไรต่างๆของบริษัทได้เป๊ะมาก เพื่อที่จะไปโต้แย้งกับลูกค้าว่า เรื่องนี้คุณไม่สามารถร้องเรียนเราได้นะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้อยู่ในการันตี มันไม่ได้อยู่ใน process ความรับผิดชอบของเขานะครับทำให้ข้อร้องเรียนน้อยลง แต่เมื่อถูกร้องเรียนแต่เรื่องจะกลายเป็นเรื่องที่รุนแรง เพราะในมุมของลูกค้าเองเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่พอใจตั้งแต่step ที่หนึ่งแล้วว่าทำไมถึง ร้องเรียนหรือแจ้งไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าทุกครั้งที่มีโอกาสร้องเรียนก็จะร้องเรียนให้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่า จำนวนของข้อร้องเรียนน้อยลง แต่ผลกระทบมีมากขึ้นนะครับ คราวนี้พอเราเอาเรื่องของ โอ เค อาร์ มาใช้ในการประเมินผล
ค่ะ
หรือว่าในเรื่องของการวัดการทำงานนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปทำเวิร์กช็อปกับเขาว่า เอ๊ะ คุณเข้าใจว่า objective หรือหรือวัตถุประสงค์ในการทำงานของคุณนะครับ ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรมีข้อร้องเรียนทำไมคุณถึงต้องทำ customer satisfaction ให้สูงนะครับ เราจึงได้ข้อสรุปมาว่าการทำงานของเขานะครับ เพื่อไม่ให้มีข้อร้องเรียนหรือว่าเรื่องของ c u s t สูงเนี่ยเพื่อให้ลูกบ้านนะครับ มีความสุขในการอยู่อาศัยในโครงการของ Origin นะครับ คราวนี้กลายเป็นว่าเขาก็ปรับมุมมองแล้วก็วิธีการทำงานนะครับ เดิมเนี่ยช่างที่อาคารก็จะสนใจแค่เรื่องซ่อมจะทำงานก็ต่อเมื่อมีมีการแจ้งซ่อมเข้ามาใช่ไหมครับแต่ว่าพอหลังจากเราทำความเข้าใจกับเขาว่า เขาคืองานบริการนะ แล้วก็เป้าหมายของการบริการคือการสร้างความสุขให้กับลูกบ้าน
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะมาช่วยยกของช่วยกดลิฟต์ให้จะออกมาทักทายลูกบ้านอะไรต่างๆ
อืม
เพื่อ ให้ลูกบ้านมีความสุขในการอยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในหน้าที่ของ เอช อาร์ หรือ โอ ดี เองก็คงต้องไปหาเครื่องมือว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ในสิ่งที่มันอาจจะวัดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรื่องไหนบ้างที่มันพอจะวัดได้ ซึ่งนี้ก็คงเป็นความท้าทายที่
ค่ะ
เอช อาร์ จะต้องเอาเครื่องมือเหล่านี้มาประยุกต์ใช้นะครับ แต่ว่าเมื่อมองในภาพรวมของ
อืม
organization development เนี่ย
ค่ะ
ถามว่าเราเราได้ develop องค์กรไปในทิศทางที่ถูกไหมก่อนก่อนเชื่อว่าพอเปลี่ยนเครื่องมือวัดผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์กรเราก็จะเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็แล้วก็ โอ ดี ก็เข้ามามีส่วนในการ develop องค์กรได้จริง ๆครับ
ค่ะ สรุปแล้วก็คือของบริษัทคุณกรณ์ก็จะใช้ โอ เค อาร์ ในการวัดและประเมินผล
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งตัว โอ เค อาร์ ก็จะวัดทางตัว Objective ด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็กรณีศึกษาทางด้าน Service ค่ะ คุณกรณ์ก็ได้แชร์ให้เราเห็นนะคะ
ครับ
ว่ามันก็ประสบความสำเร็จ แล้ว โอ เคอาร์ก็สามารถนำมาวัดและประเมินผลได้จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะในส่วนนี้